ไม่ได้วะ
ลงเขาลง
เฮ้ยเขาชักดาบว่ะ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยมองไม่โอ้โหชมพูจริงด้วย
โอ้โหนิดเดียว เล่นคาร์ดโดดนะเขาเล่นคาร์ดโดดนะปาระเบิดนะอยู่หลังบ้านนะ
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
วิ่งแล้ววิ่งแล้วสองตัวนะ
Don't give up. You can still return to the battle.
อยู่ในบ้าน ตัวหนึ่งอยู่นอกบ้านตัวหนึ่งนะ
Airdrop has been delivered.
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง พี่ขอดูของหน่อยนะพี่ขอดูของก่อนนะยืมของก่อนนะ
เก็บเลยเก็บเลย ระเบิดหมี
ข้างบนข้างบนลงมาแล้ว
อยู่บนหลังคาบนหลังคาโดดมาแล้ว
เล่นคาร์ดโดดนะเล่นบ้องด้วยนะคาร์ดโดดโยนบ้องนะ
คัดผักพี่
เขาผลักไปแล้ว อ้าวดาบนี่ หมดตี้
หมดยัง
หมดตีไปดิ
หมดใช่ไหม เขามาสองเหรอ
Only two teams left, getting close to victory.
เขามาสอง
Airdrop incoming. Trap deployed.
นู่นอยู่นอกวงฝั่งนู้นนู่น
เจอ โอเคเจอแล้ว เฮ้ยนี่ตัว หนึ่ง
Chip terminal is almost ready.
กำลังวิ่ง เข้า กำลังวิ่งเข้าอยู่ข้าง ล่างตรงประภาคาร
Airdrop has been delivered. Location exposed. The safe zone is collapsing.
นี่หน้าผม
Trap deployed.
อีกตัวหนึ่ง
เจ็บเจ็บนะ
ขึ้นพยาบาล
เจอพยาบาลพี่อยู่บน
The safe zone is collapsing.
แฮกเจอสามตัว
Incoming.
นี่หน้าผมบอดตัวหนึ่ง บอดปะเนี่ย
Trap deployed.
โอ้ยโคนสองตัว
Airdrop has been delivered.
เราเข้าไปทำไมพี่เข้าไปทำไม
นึกว่าเองจะเข้าอีก ไอ้เหี้ย
ไม่เข้าดิพี่เขามีเกาะ
ขาวขาว
สภาพ
ดาวหนึ่งแล้วพี่
ขาวด้านหนึ่ง
ไงล่ะ พี่ผมให้พี่เข้าไปก่อนเลยเดี๋ยว
Teammate has scanned your dog tag.
โดนแฮ็กเฉย
Wait for the revive flight.
โอ้เห็นอยู่จ่ออยู่หน้าประตูแล้วกูจะเข้าไปแล้ว
โดนแฮ็กขึ้นไม่ได้
ไอ้สไลด์ฉีกสไลด์ฉีกขวาเฉย
เฮ้ยผมไม่เข้า เฮ้ยผมคิดว่าเอ้ยพี่น่าจะเก็บได้นะผมเลยไม่เข้าไงพี่
โดนล่อซื้อเลย
หมดหมดหมด
เอาสวย
ยิงข้างล่าง อยู่ข้างล่างเขาอยู่ข้างล่าง
ตายวะ เฮ้ย ผ่อนใครวะมองไม่เห็นแล้ว
เอ้าโดนอีกเหรอตรงนี้ หน้าพี่ตี
ลงลงลง
หนึ่งหนึ่ง
เฮ้ยจะเจ็บแล้ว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 ไอ้ตัวนั้นเจ็บแล้วนะ
Your teammate has been killed. Get the dog tag.
สวยพี่
Return to the battle.
หมดไหม
Airdrop in.
ยังพี่ เจอผมครับ
Get the dog tag.
เฮ้ยเอาหมอโดน
อ่า
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
เดี๋ยวแป๊บนึง
Dog tags have been scanned successfully.
จะลงมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives. Hacker incoming.
แฮกไม่เจอด้วยอ๋อเขาเล่นแฮกเกอร์เหมือนกัน
Airdrop has been delivered.
หมด
โอเค
Trap deployed.
โอ้ย
ไปเอาฮอโดมี่มา
Air.
โหลดมาแล้วโหลดมาแล้วพี่โหลดมาอีกลูกแล้ว ไม่โหลดมาหาเราโหลดผ่านเราเลย
เอาคุณตี้นี่หว่า
ชนกันอยู่ เราไปดักรอนอกไอ้ หน้าวงก็ได้นะ
Trap deployed.
ไม่ได้ชนพี่เขาเล็งทนายมาหาเราอยู่พี่
เฮ้ยเอาขวานี่ก่อนเอาซ้ายนี่ก่อน
อยู่ข้างนอก
นี่สลิงมาแล้วสลิงมาแล้วสลิงมาที่โบสถ์2ตัว
Hacker incoming.
บทไหนพี่บทอ๋อนู่นนู่น
แฮกแล้วแฮกแล้วแฮกแล้ว5ตัว
เอ้ยสลิงสลิงเอ้ยมี
หน้าพี่ไฮ บนราคาพี่ไฮ บนหัวหน้าพี่ไฮระวัง
อืม
นี้เต็มเลย
มาโดนจับไป
เขาอยู่ไหนบนหลังคา
หัว
เฮ้ยยังไม่ทันไม่ทันตั้งตัวเลย
Only two teams left,
ล่วง
ไปดิ
getting close to victory.
ไม่ทันตั้งตัว
ไปพี่
Trap deployed.
ไม่อยู่หลังหินตัวนี้ตัวหนึ่งมี
หนึ่ง
Airdrop.
ไปไหนพี่เอาเลยพี่ก๊อฟเจ็บแล้วดาวหนึ่ง
ล่วงอีกหนึ่ง
มั่ง
ล่วงอยู่ล่วงอยู่
นี่หน้าผม
The next revived flight arrives.
นี่หมาวิ่งอยู่หมาวิ่งอยู่ข้างหลังมีตัวหนึ่ง
อะไรอ่ะมาดิ
โอ้บอทเฮ้ย
สโนว์บอร์ดออกพี่สโนว์บอร์ดออก
ไม่มีคนสโนว์
ใช่ใช่ใช่
Hacker incoming.
ชอบลุมนะเหรอมาดิ ชอบลุมนะเหรอ ไล่แม่งเลยมา
เพื่อนเพื่อนเขาน็อกเพื่อนเขาชุบได้ไม่เป็นไรแต่อยู่
ใช่ผมไล่อยู่ผมไล่อยู่ผมไล่อยู่
ไม่เขาตายตรงเนี้ยเดี๋ยว
หมาวิ่งไปไหนอะ
เอาไปไหนวะนี่ไง
ที่มาปืนไปหมดเลย
30
ย้อนไปย้อนมา
หาผมแล้วหาผม
เขาอยู่นอกวง อยู่หลังห้องน้ำ
โดน110 10พี่ก๊อฟเขาเลย
เล่นพยาบาล
เจ็บแล้ว
ไอ้บ้าน ไอ้เจ้าปืนแม่งหัวควายจริง
เอาดาว
เฮ้ยเฮ้ย
ดาวเว้ย
ไม่มันมีตัวหนึ่งที่ยิงตอนแรกอ่ะ มีตัวหนึ่งที่ยิงตอนแรกอ่ะ
อืม
นั่นน็อกอันนั้นอะชุบได้แล้วน่าจะไปลงที่อื่น
Chip terminal is almost ready.
ไม่เอาเคผมไปจริง ด้วย
Airdrop has been delivered.
ยิง
โหลดลงหมดแล้วนะโหลดลงหมดแล้วนะโหลดลงนี้หมดแล้วนะ เอาตัวแหลมก่อน
มันมีตัวขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวเราไปโน่นตัวนึง
ล่วงล่วง
ลอง
แค่แล้วสองตัว
โอ้ยลูกซองลูกซองซองตรงพี่ ชุบก่อนชุบก่อนคนนี้
เอา
เอาชิบหายล่วง
ตกดาวออกไม่ใช่เหรอ ไปโน่นตัวนึงนะ
ตายยังไงตัวนั้นอ่ะ
ยังขึ้นไม่ได้วะขึ้นไงวะ พี่อันนี้ขึ้นไงวะน่ะ เหี้ย
ถอยหลังขึ้น
ต้องวิ่งขึ้นมาใหม่เลย
เก็บของเพื่อนเลย
ถ้าตรงนี้ขึ้นไม่ได้เหรอเนี่ย
ขึ้นไม่ได้พี่
มันต้องถอยหลังขึ้นป่ะพี่
มันชันเกินไป
The airdrop is coming.
เพื่อใครขับรถ
พี่ ขึ้นด้วยรถแม่งเลย
ไม่จะเอาให้หมดไหมหรือว่าจะไปเอาโหลด
มัน
โหลดดีกว่าพี่
คือมีแค่นี้แหละ
มันต้องถอยหลังขึ้นไหมหมี
ไม่แต่
ถอยหลัง
ไหนวะ
เขาตายไป
เราถอยหลังขึ้นได้อยู่
ที่เขาตายไป
สามพี่สามตาย
แต่เราก็คงไม่มี
สาม
ไปสามพี่
เวลาถอยหลังขึ้นหรอก
ตายไปสามตายไปสาม
หมดเอาให้หมดไปเลยก็ได้
ไปก่อนดีกว่าพี่
ไปส่งผมเก็บโหลดนะผมจะได้ทดสอบเฮ้ยบอดมา
หมีไปเก็บโหลดไปเก็บโหลด
เอ้ยมีรถมา
ไปมีรถมา
พี่หายเปล่าเอ้ยรถมาแล้ว เอาก่อน
ชัน impossible เราระเบิดแล้ว ระเบิดแล้ว
โอเคหมด
นั่นแหละ
เอ้ยสวย
แล้วน่ะ
หมดข่าว
จริง
Getting close to victory.
วงอยู่ข้างหลังวะ
Trap deployed.
ไม่เป็นไรพี่เอาเขาเลย
เปิด skill ให้แล้วนะ
อยู่หน้าผมนี่แหละ
เขาอยู่นี่พี่เขาอยู่หน้าผม
เดี๋ยวผมยิงป่วนให้พี่
Find the hacker nearby.
โอ้โดนแฮ็ก
Quickly.
แม่งเอ้ย
System hack.
ปอนให้หน่อยพี่ปอนให้หน่อย ไป
ผมตัวหนึ่งอ่ะ
โอ้ยใจเย็นโอ้ยโอ้ย
นั่นแหละข้างหลังอยู่ข้างหลัง
Terminal is almost ready.
อีกตัวหนึ่ง โอ้โหเจ็บแล้ว สวย
ตัวหนึ่งมอสอีกตัวหนึ่งเอ้
สวย
ย เต็มหน้า